สวัสดีครับ Tiger Mop นะครับวันนี้เข้ามาดูแลลูกค้าประจำอีกแล้วนะครับ เป็นลูกค้าประจำที่ใช้บริการกันมาต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ทีมงานกำลังเข้าไปดูแลลูกค้าด้านในนะครับ ไม่ทราบว่าสินค้าหมดหรือยัง ไปดูแลลูกค้า มาบริการลูกค้านะครับ อันนี้คุณหมอนะครับ ซื้อสินค้าใช้ที่บ้านนะครับผม เดี๋ยวทีมงานกำลังเข้าไปดูแลนะครับ ว่าสินค้าของลูกค้าหมดหรือยังนะครับ Tiger Mop ติดตามต่อเนื่องนะครับ 3-6 เดือน ลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับ ทุกพื้นที่นะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่การบริการ Tiger Mop ก็ไปดูแลนะครับ มีสุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรีลพบุรี แล้วก็อยุธยานะครับ เดี๋ยวเรา ตัดไปดูด้านในอีกทีครับ เดี๋ยวมาชมบริเวณด้านนอกนะครับวันนี้มาดูแล service ลูกค้านะครับ ที่ทำงานนะครับผม แต่ลูกค้าซื้อใช้ที่บ้านนะครับเข้ามาดูแลคุณหมอ เดี๋ยวเรา ตัดมาดูทีมงานนะครับ ว่าลูกค้าต้องการสินค้าอะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้ ทีมงานเข้าไปดูแลลูกค้าแล้วนะครับ สินค้ายังมีใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปอื่นกันต่อนะครับ สวัสดีครับ